หัวเข็มขัดขยายรถสากล สามารถใช้ได้ไม่เฉพาะกับรถยนต์เท่านั้น แต่ยังใช้กับวัตถุที่จับต้องได้ในชีวิตประจำวันอีกด้วย ขยายตัวได้เองแข็งแรง ทนทาน ไม่แตกหักแข็งแรงรับน้ำหนักกันความชื้นทนต่อการกัดกร่อน ไม่ต้องใช้ฝาเกลียว ขันง่ายใน สอง วินาทีแน่นไม่หลุด เหมาะสำหรับร้านค้า สี่ เอส ในโรงงานซ่อมและติดตั้งหัวเข็มขัดที่ใช้กันทั่วไปใช้งานง่าย ไม่เพียงแต่สำหรับรถยนต์เท่านั้น สามารถใช้สำหรับวัตถุคงที่ในชีวิตประจำวัน ขันง่ายใน สอง วินาทีแน่นไม่หลุด แข็งแรงทนทานรับน้ำหนักได้ดีทนต่อการกัดกร่อน ติดตั้งง่ายสะดวก รวดเร็ว ขายตรงจากโรงงานเหมาะสำหรับรถทุกชนิด เหมาะสำหรับความต้องการแตกต่างกันได้ ติดตั้งง่ายวัสดุทนทาน ใช้กันอย่างแพร่หลาย บังโคลนรถยนต์ประตูบังโคลนรถจักรยานยนต์และอื่นๆ ทนทานและไม่ลื่น ราคาพิเศษมีเวลาจำกัดจัดส่งฟรี ไม่หักง่ายปรับปรุงเสถียรภาพอย่างมาก ทนทานทนต่อการสึกหรอทนต่อการกัดกร่อนและรองรับน้ำหนักมาก เหมาะสำหรับความต้องการแตกต่างกันติดตั้งง่ายวัสดุทนทาน ใช้กันอย่างแพร่หลายบังโคลนรถประตูบังโคลนมอเตอร์ไซค์และอื่นๆ หากสกรูบังโคลนบนรถหลุดออกคุณไม่ต้องไปร้านซ่อมอีกต่อไป เหมาะสำหรับรถทุกรุ่น